ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศโค้งสุดท้ายพี่น้องของปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับผมเนาะโค้งสุดท้ายปู่จะมาย้ำให้ตัวไหนรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ปู่ตาก็ยังเน้นตัวเก่า
โอ้เอาพี่น้อง
ปู่ฤาษีมาเมื่อคืนก็บอกว่าอย่าปะเนอะว่างั้น
เอาปู่
อืม อืม
ปู่ฤาษีอะไรเนาะปู่
อืมปู่ฤาษีบทยานั่น
โอ้
มายังอยู่อยู่แต่ว่าอย่าลืมเนอะ
เอา
จะไปแกล้งเมื่อเฉยบ่ได้ว่างั้น
ของเพิ่นก็ได้
อืมยังอยู่อยู่จะอยู่ถึงสงกรานต์นู่นน่ะจนทอดบุญ
โอ้ ว่า
ว่างั้นอืม
ตกลงกันไปละปู่ให้
อืม
ผู้นึงออกบนผู้นึงออกล่างซะไปยัง
เอออันนี้ก็เราก็ขอเรานั่นน่ะอ่ะเราก็บอกว่าปู่ตานี่ก็บอกว่าหกเก้านี่แหละ
โอ
อย่าไปใส่ว่างั้นปู่ปู่บดยาก็นั่งโจตามมาปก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 ว่า
้ ครับผม
เก้าสองนี่แหละอย่าไปใส่ให้มีเก้าไว้ว่างั้นเออ้
โอ
เบิกเลิกเก้าโลดว่างั้นเก้าสองอย่าจ้องไปไหนเนอะว่างั้นเก้าสองอย่าจ้องไปไหน
โอ้
อืม
โอ้
คือเน้นอืมเน้นเน้นย้ำย้ำไว้ว่างั้นปู่ตาบอกหกเก้าเก้าหกนี่นะอืม
อืมโอ
อย่าพ้ลาดอย่าพลาดสำนิจะให้มันพลาดเมื่อคืนก็มานี่นะเมื่อคืนนี่เมื่อคืนก็พอดีเราจุดธูปหมดทั่ว
อื
อืมจุดธูปหมดนี่ทั้งในป่าข้างนอกก็เลยว่าเอาอย่างนี้ซะใส่กันไปเลยว่างั้นอืม
ม โอ้ ใครจะแน่กว่ากันบ่ปู่
อืมใส่กันไปเลยอืม
โอ้
ปู่ปู่บดยานี่ก็บ่ยอมเหมือนกันเก้าสองเรานี่
โอ้ อืม
อืม
เพิ่นก็มา
อืม
อยู่จน
ครับ
สงกรานต์แล้ว
เออนั่นแหละมักบุญเดือนหกนะจะอยู่ถึงเดือนหกเลยก็กลับละ
อืม โอ้
เอาของเราซะเราจะให้ไปตลอดอยู่ว่างั้น
โอ้ของเพิ่นก็อย่าลืม
ตั้ง อืมนี่นะมันพลิกผันมันเปลี่ยนแปลงมันมาแล้วมาแล้วเอาเอาวางไว้แค่เก้าสอง
ครับผม
อืมหกเก้ามา
โอ้
อยากกลับก็กลับเก้าหกก็ได้
อืม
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 อืมแต่ผู้บดยานี่เขาไม่อยากให้กลับเนอะของเขา
โอ้ของเพิ่นต้องตรงอย่างเดียว
อืม เออของเรานี่สายตรง
อ
อืมืสายตรงอย่างเดียวเลยแต่ปู่ตานี่แล้วแต่
ม โอ้ อ่าจะกลับก็กลับ
จะเอาหกเก้าหรือเก้าหกอืม
อืม ว่า คันว่าซั่นก็ผู้หนึ่งให้เป็นบนซะปู่
อืมอืม
ผู้ให้ผู้ ให้
บอกอันนี้มันแย่งมาบนหมดตัวนี่
ฮะ
มันแย่งมาบนหมดนี่
อ้าว
อืม มันแย่งกันมาบนหมดนี่
โอ้เพิ่นสิให้สามตัวได้ต้นนี่
เออบวกอยู่บนหมดว่างั้นอืม
อ้าว
ล่างนั่นก็นั่นน่ะไอ้หนูกบรูรูนั่นน่ะอืม
โอ้
อันนั้นเด็กล่างนั่นน่ะ
เอา
อืม
มีตัวใดเนาะบาดนี้
กบ หนูงูนะเด็กล่างอันนั้น
กบหนูงูลงรูเดียวกัน
อืมมันลงมันลง
โอ้เลยก็เลยเป็นล่าง
เป็นล่าง
เอาที่มีสามตัวผลปูลงหัน
อืม
ทั้งกบทั้งงูทั้งหนู
มีสอง
หือ
เราให้เอาสอง
เอา
อืม ของตัวล่างนั่นน่ะอืม
วาย ตัวใดเนาะบาดนี้ปัด
มันเป็นปริศนาธรรม มันเขาเรียกว่าพระคาถาสามบาท แต่มันก็มีบทเดียวอืม
อืม โอ้ยบ่เข้าใจแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้ว
ก็คาถา สามบาท ที่แท้ก็มีบทเดียวนั่นแหละบทดับพิษไฟกับสาม บาทว่างั้น
อืม
แต่ว่าอยู่ล่างเนอะอันกบ งูหนู
กบงูหนู
อืม อันนี้เราบอกไขตัวเลขตัวอักษรนะ แต่ข้างเทิงนี่ไขเลยล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จับไว้ละมัดไว้อย่างดีเลย คุมไว้ละ หกเก้าเก้าหกนี่แหละบน
อืม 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 โอ้ ญาติขึ้นบนทั้งสองทั้งปู่ฤาษีบดา
อืม อืมปู่ฤาษีบทยาก็บ่ยอมก็จะเอาของเขาไว้ข้างเทิง เก้าสองโคโลเลยว่างั้น
อืม
อืม
เอา จับใส่กันบ่ได้บ่ปู่เจ้ะ
หืม จับกันก็ได้แล้วเหรอ จะจับยังไงล่ะ
เอา ปู่ฤาษีบทยาก็ให้เก้าสอง
อืม
ปู่ตา ก็ให้หกเก้า
หกเก้า
ก็สิบ่เป็นเก้าสองหกจังสิบ่ได้บ่ปู่
โอ้
พัฒญาติกันขึ้นเทิงเนาะ
อืมอืมมันจะแย่งกันเหมือนกับคนแย่งขึ้นรถไฟเนี่ยนะ
โอ้ นั่นแหละถ้าสิบนม่อน
รอบนี้ รอบนี้บ่ไปไส อืม
อืม โอ้เอาพี่น้องเนาะ ถ้าจะบนหมดทั้งคู่นี่ก็แอดมินส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัว เก้าสองหก หรือว่าสองหกเก้า
อืม
ตัดเอาได้พี่น้อง
อืม
ตัดเอา
คือบ่ได้ตัดคือเก้าหกหกเก้านี่นะ
โอ้
อืม
อยู่นำกันเลยบ่ปู
อยู่อืม
โอ้เอาสองมาใส่สันพี่น้อง
อืม
สองหกเก้าถ้างั้นน่ะ
อืม
อ่ามีโอกาสเป็นไปได้สูง
อืม
ถ้าอยากได้สามตัวเพราะว่า ปูเพิ่นแย่งกันอยู่ข้างเทิงเนาะ
อืม
อืม
นี่กับคนจะไปในเมืองหลวงนี่นะแย่งขึ้นรถไฟอ่ะนะ
อืม เอาแขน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 พี่น้อง แขนแขนได้บานสามตัวบนได้ชัดเจนแล้ว
อืม
ญาติเพิ่นญาติขึ้นบนหมด
อืม
อ่า
เมื่อคืนนี่นะตกลงกันไงก็ตกลงยากเว้ย
โอ้ผู้ใดยอมไผได้บ่ปู
บอก เอาอันนั้นน่ะปริศนาธรรมนั่นน่ะ ว่างั้น กบ มันก็จะมีทั้งเก้าบนเก้าล่างใช่แล้วโอ้
โอ
ยกูบอ้กเงินอยู่หรอกเว้ย
ย หืม
มันก็จะมีทั้งบนทั้งล่างแล้วเลยเก้านี่
เอา
อืม
บ่ปู
อืม
ลูกหลานตีบ่ถือเด้กบทั้งกบทั้งงูทั้งหนูเนาะ
อืม
ลงลู่ลู่ก็จักสิจังไดแปลไปได้หลายอย่างอยู่เด้
อืม
แปลไปได้หลายอย่าง
มีทั้งกบ มีทั้งหนูมีทั้งงูจะอยู่ข้างล่างแล้วนี่
ครับผม
อยู่นั่นจังมั่งล่างก็บอกได้เลยว่ามีเก้าอยู่
โอ้ติดเก้าบ่ปู
อืม อืมติดเก้าเลยอันนั้นก็แปลใส่เอาเนอะงูหนูนั่นอืม อืมกบก็คือกบนั่นน่ะ
กบก็กบ
อืม
กบเป็นเก้าบ่พี่น้อง
อืม เป็นก็บอกเป็นก็ให้มันเป็นกบหรอก
โอ้ ห่วย แปลบ่ออกได้เนาะปูเนาะบาดนี้
อืม
เอฟ ซี เพิ่นแปลบ่เป็นแล้วแปลคนละอย่างเลยบาดทั้งกบทั้ง หนึ่งทั้ง เก้าทั้งหยังทั้งศูนย์ ลงรูเพราะว่า ลงรูเดียวกันนี่แล้ว
เปิดให้แล้วกบคือกบเลยข้างล่างนี่เออ
โอ้
คือบอกง่ายๆว่าเทิงก็มีเก้าล่างก็มีเก้า
โอ้
อืม ชัยโยสนั่นฟันฟื้นนะเว้ย
ปาโท
เอ้าเห็นบอกละคน เล่นบ้องไฟชัยโยกันทั้งล่างทั้งบน
ปาโท สร้างประวัติศาสตร์เลยบ่
ก็ โอ้ย ยิ่งกว่าฉลองเมืองหลวงอีกแล้ว
ปาโทพี่น้องเอ้ย
มีเก้าเนอะทั้งเทิงทั้งล่างเลย
เก้าบนเก้าล่าง
งัวเงียเออเหลืออีกตัวหนึ่งเอามาใส่อยู่ในนั่นแหละอยู่ในกกหูนูนั่นแหละอืม
อีกตัวหนึ่งเป็นอิหยังล่ะพี่น้อง
เดาซุ่มเอา
โอ้
วัดดวงตัว
ขึ้นอยู่กับดวง
ตัวนี้เออขึ้นอยู่กับดวงละดวงสินชะตาวาสนา แต่ว่าอย่าปะเก้าเนอะ
โอ้
สุดยอดคือเก้า
ว้าย ล่างได้ตัวเดียวได้อพี่น้องเด้อ ได้เก้าติดเก้าไว้แต่ว่าปริศนา อ่า กบงูหนูในรูเดียวกัน โอ้ ปูกับซิบแปะให้เนาะสองตัวล่าง
ก็แปลเก้านี่ไงนี่เก้า
หืม
เอาละมันบางละเก้าละ แค่นั้นน่ะ มันบางที่สุดละเก้าตัวเดียวโคโลโคละเอา
โอ้
เอาอีกก็เอาอีกสองพยางค์ใส่ก็ได้แค่สองคู่ แต่แต่ก็บ่ให้กลับด้วยนะเนี่ยเก้าเป็นหลักอีกต่างหากนี่
อืม หืม เก้าเป็นหลัก
อืม เป็นหลักยังละเก้า
หลักสิบบ่ปู
โอ้น่ะเป้งเลยนั่นโอ้
ว้าย โอ้พี่น้องเอ้ยขอสิแปลได้บ่เนาะบาดนี้
อืม
ทีมงานก็มาผู้เดียวอีกแล้ว
อืม
อืม
ผู้ปัญญาป่องก็บ่มานำดิ
อืม ผู้ปัญญาปองผู้เพิ่นหัวหลักแล้วเพิ่นก็บ่มานำมื้อนี้
อืมอืมอืม
อืม เก้าหยังเนาะพี่น้องเอ้ย
เก้าเนอะยังเก้าไว้เก้าเป็นหลักเหลืออีกตัวหนึ่งมาต่อท้ายนั่นแหละ ถูกเลย
อืม
สั่งกินก๋วยเตี๋ยวท่านู่นแหละ
ป้าโธ่
อืมเหล็กล่างเนอะ เอาเก้าเลยล่างนี่เก้าโคโลกไว้นั่นแหละ
อืม
เอาอะไรมาใส่ก็ใส่โป๊ะไปต่อนั่นไปเลย เขาเรียกว่าหลักสิบดิ
อืมหลักสิบแล้วครับว่าเก้า
หลักสิบเลยอย่าเอาอย่างอื่นเนอะบ่ต้องกลับ
ว้าย
มันจะมาในฟ้าแผ่นดินต่ำสูงไหนก็แล้วแต่บ่ต้องกลับเลยอยู่อย่างนั้นเลย
อื ม โอ้ บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเก้าหยังเนาะเก้าหนึ่งได้บ่ปูเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ได้บ่ปู
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ ได้อยู่
ว้าย ลูกหลานบ่เข้าใจแล้ว
แต่ว่าสู้เก้าหนึ่งบ่ได้
โอ้เออนั่น
สู้เก้าหนึ่งบ่ได้
โอ
ศูนย์มันหนึ่ง
้
ศูนย์นี่บ่ปานใด หนึ่งกับเจ็ดนี่มันเป็นนามเดียวกันด้วยนะ
โอ
โอ้นั่น้โว้ยก็เบาๆล่ะ
โอ้งูนี่ติปู
โอ้ เอาหนึ่งกับเจ็ดมันนามเดียวกันหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้ตัวเดียวกันเขาว่า
อืม
นั่นเห็นบอก
อ๋อเข้าใจแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าจะว่าบอกเลยนะเนี่ยเอา
เอ้า
เออ ตั้งใจว่าจะว่าบอกบอกแค่ลักไว้ก็บ่ต้องกลับเด้อบัดเอาก้าวไว้ตรงนั้น
โอ้ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับละอืม หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วอืมอืม
ครับผม
หนูก็หนึ่งงูก็เจ็ดนะ
ครับโอ้
โอ้ ยังมาว่าหลายตัวจังได้
เอาเอาแขนแขนพี่น้องแขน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 เอาได้มาแล้วครับผมเนาะทั้งบนทั้งล่างโค้งสุดท้ายเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างได้พี่น้องเด้อ
แยกกันให้ถูกเนอะ
อ่าอ่า
อย่าเอาล่างไปใส่บนนะโอ้ยกูว่าแล้วออกล่าง
มันมันบ่ได้เงินเนาะปูเนาะ
บ่แล้ว
โอ้สามตัวบนสองตัวล่างวังจอกหลอกแตกเติมพี่น้อง
กูต้องบอกว่าเก้าสองหกเก้าเทิงแล้วแต่จะคิดเอา
โอ้อ่าพี่น้องแคป
ข้างล่างเก้าเอาหนูกับเอางูใส่ต่อท้ายเลย
อืม
จบ จบข่าวเลย
โอ้พี่น้อง
หลายคู่ว่าบ่จ่อย